พระธรรมอิสยาห์บทที่ 62 เพื่อเห็นแก่ซิโยน ข้าพเจ้า จะไม่ยอมเงียบ เพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าจะไม่นิ่งเฉย ตราบจนความชอบธรรมของนครนี้จะฉายแสงดังรุ่งอรุณ และความรอดเจิดจ้า ดังคบไฟโชติช่วง บรรดาประชาชาติจะเห็นความชอบธรรมของเจ้า บรรดากษัตริย์จะเห็นศักดิ์ศรีของเจ้า เจ้าจะได้ชื่อใหม่ ซึ่งพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าประทาน เจ้าจะเป็นมงกุฎแห่งความโอ่อ่าตระการในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นราชมงกุฎในพระหัตถ์พระเจ้าของเจ้า พวกเขา จะไม่เรียกเจ้าว่า ดินแดนที่ถูกทอดทิ้ง หรือที่ทิ้งร้างอีกต่อไป แต่เจ้า จะได้ชื่อว่า เราปิติยินดีในตัวเธอ และแผ่นดินของเจ้า จะมีชื่อว่าสมรสแล้ว เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปิติยินดีในตัวเจ้า และดินแดนของเจ้า จะได้แต่งงาน บรรดาบุตรชายของเจ้าจะแต่งงานกับเจ้า เหมือนชายหนุ่มแต่งงานกับหญิงสาว พระเจ้า จะทรงปลื้มปิติในตัวเจ้า เหมือนเจ้าบ่าวชื่นชมในตัวเจ้าสาว เยรูซาเล็มเอ๋ย เราได้ตั้งยามบนกำแพงของเจ้า พวกเขา จะไม่นิ่งเงียบอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน เจ้าผู้คอยร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า จงอย่าหยุดพักเลย และอย่าให้พระเจ้าทรงหยุดพักจนกระทั่งพระองค์ได้สถาปนาเยรูซาเล็ม และทำให้เป็นที่ยกย่องในโลก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยกพระหัตถ์ขวา และพระกรอันทรงฤทธิ์ปฏิญาณว่า เราจะไม่ยกเมล็ดข้าวของเจ้า ให้เป็นอาหารของศัตรูอีกต่อไป และคนต่างชาติจะไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นใหม่ ซึ่งเป็นน้ำพักน้ำแรงของเจ้าอีกต่อไป แต่ผู้ที่เก็บเกี่ยวจะได้กิน และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า และผู้ที่เก็บองุ่นจะดื่มเหล้าองุ่น ในลานของสถานนมัสการของเรา ออกไปเถิด ออกไปทางประตูเถิด จงเตรียมหนทางสำหรับประชากรของเรา จงสร้างเถิด จงสร้างทางเถิด โยนหินระเกะระกะออกไป จงชูธงขึ้นสำหรับประชาชาติต่างๆ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกว่า จงบอกธิดาแห่งซิโยนว่า ดูเถิด องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเจ้าเสด็จมาแล้ว ดูเถิด ทรงนำบำเหน็จรางวัล และการตอบสนองมาด้วย พวกเขาจะได้ชื่อว่าประชากรผู้บริสุทธิ์ และผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่ไว้ และเจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นที่ใฝ่หา และนครที่ไม่ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป
ผมว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระวจนะของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่ 62 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 6 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า โอเยรูซาเล็ม บนกำแพงของท่านนั้น ข้าพเจ้าตั้งพวกคนยามไว้ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย พวกท่านผู้คอยเตือนความทรงจำของพระยาเวห์จะต้องไม่หยุดพัก พี่น้องครับ นี่เป็นการบันทึกที่พูดถึง เมืองเยรูซาเล็ม ซึ่งบนกำแพงเมืองนั้นจะตั้งยามไว้เพื่อจะ ป้องกันนะครับศัตรูนะครับไม่ให้เข้ามาทำอันตรายในเมืองโดยที่คนในเมืองไม่รู้ตัว ตั้งยามไว้ทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นก็คือสิ่งที่พูดถึงเยรูซาเล็มและคนยามที่อยู่บนกำแพง คอยปกป้องคอยส่งเสียงเตือนภัยให้กับคนในเมือง ให้กับทหาร ให้กับผู้นำทหารในเมืองรู้ว่า มีกองทัพของข้าศึกกำลัง ยกเข้ามาใกล้จะถึงเมืองแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าที่ของคนยามที่ยืนยามอยู่บนกำแพงเมืองเยรูซาเล็มพี่น้องครับ เยรูซาเล็มนั้นเปรียบเสมือนกับคริสตจักรของพระเจ้า และคริสเตียนทุกคนที่เป็นสมาชิกคริสตจักรก็เปรียบเหมือนกับทหารยามหรือคนเฝ้ายามที่จะอยู่บนกำแพง เยรูซาเล็มที่จะต้องอธิษฐานเพื่อคริสตจักรอย่างสม่ำเสมออันคริสเตียนเป็นคนยาม ที่จะต้องอธิษฐานคือการเฝ้ายามเพื่อคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ ผู้เขียนได้เปรียบเทียบการอธิษฐานของคริสเตียนเพื่อคริสตจักรของเขาว่าเป็นการเตือนความทรงจำ เตือนความทรงจำของใครครับ เตือนความทรงจำของพระเจ้า นั่นก็คือฉบับ 1940 บอกว่าคอยสะกิดความทรงจำการอธิษฐานเผื่อผู้นำของสมาชิก หรือการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของสมาชิกนั้นเป็นการสะกิดความทรงจำเป็นการเตือนความทรงจำเป็นภาษาที่ใช้นะครับเตือนความทรงจำของพระเจ้าไม่ให้ลืม ชีวิตของผู้นำไม่ให้ลืมคริสตจักรของเรานั่นก็คือการอธิษฐานเผื่อพี่น้องการอธิษฐานเผื่อผู้นำการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรในแง่นี้คนยามที่อธิษฐานนั้นไม่ใช่อธิษฐานเผื่อความต้องการของตัวเองแต่อธิษฐานเผื่อคนอื่นๆการอธิษฐานเผื่อตัวเองหรือความต้องการของตัวเองนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งเราเองก็ควรจะอธิษฐานเพราะพระเจ้าก็บอกว่าจงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะแล้วก็จะเปิดให้พระเจ้าก็สนใจที่อยากจะอวยพร ความเป็นอยู่ของเราเช่นเดียวกัน การอธิษฐานเพื่อตัวเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเราก็ควรจะอธิษฐานด้วยแต่การอธิษฐานเพื่อคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ต้องมีระเบียบต้องมีวินัย และคนที่ จะมีภาระใจที่จะอธิษฐานเพื่อคนอื่นสม่ำเสมอได้เราเรียกกลุ่มคนพวกนี้ว่านักอธิษฐานวิงวอน นะครับซึ่งจะเป็นเหมือนคนยามที่เฝ้าอยู่ที่กำแพงเมืองเขาจะใช้เวลาอธิษฐานเผื่อพี่น้องในคริสตจักรเขาจะใช้เวลาอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ ด้วยภาระใจพี่น้องครับนั่นคือกลุ่มคนที่คริสตจักรท้องถิ่นทุกแห่งต้องการผมก็อยากจะหนุนใจ พี่น้องผู้นำศิษยาภิบาลทุกคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่ในขณะนี้ว่าขอให้เรารับสมัครนักอธิษฐานวิงวอน เพื่อคริสตจักรท้องถิ่นของเรา ขึ้นมาเพื่อจะเป็น backup จะทำสงครามฝ่ายวิญญาณจะเป็นกองหลังที่สนับสนุนผู้นำเมื่อผู้นำออกไปเทศนาเมื่อผู้นำออกไปทำการของพระเจ้าผู้นำไปอยู่แนวหน้าจะมีกองหนุนคือคำอธิษฐานของนักอธิษฐานวิงวอน ที่อธิษฐานเพื่อเสมอดังนั้นก็อยากให้ทุกคริสตจักรท้องถิ่นมีนักอธิษฐานวิงวอนจะเริ่มต้นจากคนหนึ่งคนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยๆขยายเป็นกลุ่มนักอธิษฐานวิงวอนเพื่อคริสตจักรและเพื่อผู้นำมากขึ้น แต่แม้ว่าเรายังไม่มีคนที่มีภาระใจ มากที่จะเป็นนักอธิษฐานวิงวอนใช้เวลาวันละชั่วโมงเพื่อคริสตจักรเพื่อสมาชิกและเพื่อผู้นำแต่สมาชิกทุกคนนะครับก็เป็นนักอธิษฐานได้พระคัมภีร์ก็บอกให้เราอธิษฐานเผื่อกันและกันอันผมก็หนุนใจสมาชิก ทุกคนในคริสตจักรท้องถิ่นทุกแห่งนะครับให้ท่านได้อธิษฐานเผื่อผู้นำของท่านซึ่งไม่ยากเลยนะครับเพราะผู้นำในแต่ละโบสถ์นั้นก็มีไม่มากนะครับผมเรียกระบบนี้ว่าระบบการอธิษฐานแบบขั้นบันไดคือเดินขึ้นและเดินลง เดินขึ้นก็หมายความว่าสมาชิกทุกคนนั้นก็จะอธิษฐานเผื่อผู้นำของเขาก็ในโบสถ์ต่างๆเขาก็จะมีอะไรครับมี พี่เลี้ยงก็คนที่หนึ่งที่ต้องอธิษฐานเผื่อมีหัวหน้าแคร์ก็คือผู้นำคนที่สองที่ต้องอธิษฐานเผื่อและมี ผู้นำคริสตจักร สูงขึ้นไป อีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือศิษยาภิบาลที่ต้องอธิษฐานเผื่อถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกวันสมาชิกทุกคนก็จะอธิษฐานเผื่อพี่เลี้ยงของเขา อธิษฐานเผื่อหัวหน้าแคร์ของเขา อธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรท้องถิ่นของเขาอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลอาวุโสของเขานั้นทุกคนก็จะอธิษฐานแค่4คน อธิษฐานเผื่อแค่4คนนะครับทุกวันเลยอย่างนั้นก็ไม่ยาก ใช่ไหมฮะอย่างนี้ผู้นำทุกระดับพี่เลี้ยงทุกระดับ หัวหน้าแคร์ทุกระดับ ผู้ปกครองทุกระดับก็จะถูกอธิษฐานเผื่ออันนี้เรียกว่าเดินขึ้นเป็นขั้นบันไดเดินขึ้นคือสมาชิกอธิษฐานเผื่อผู้นำทุกวัน ขั้นบันไดเดินลงก็คือผู้นำอธิษฐานเผื่อสมาชิกทุกวันเหมือนกันเลยครับไม่ใช้เวลามากเลยครับผู้นำศิษยาภิบาลอาวุโสก็อธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของเขา นะครับเป็นคนที่หนึ่งและก็ศิษยาภิบาลของเขาก็อธิษฐานเผื่อ นะครับหัวหน้าแคร์ของเขาเป็นอันที่สองและหัวหน้าแคร์ของเขาก็อธิษฐานเผื่อสมาชิกของเขาเป็นอันที่สามจบแล้วครับ3คน3ระดับเท่านั้นนี่เรียกว่าอธิษฐานเผื่อขั้นบันไดไม่ว่าจะเป็นเดินขึ้นหรือเดินลงก็ตามการทำอย่างนี้จะทำให้คนทุกคนในคริสตจักรท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าจะมี30คน300คน 3,000 คนถูกอธิษฐานเผื่ออย่างสม่ำเสมอ พี่น้องครับงานคริสตจักรงานรับใช้พระเจ้าเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองเอเฟซัสบทที่6ข้อ10ถึงข้อ17ได้บอกไว้ ดังนั้นผู้นำจึงต้องการ คำอธิษฐานเผื่อของสมาชิกคำอธิษฐานเผื่อของกลุ่มอธิษฐานวิงวอนเพื่อจะปกป้อง ในยามที่ผู้นำไปอยู่ที่แนวหน้าจำได้ไหมครับโยชวานะครับรบทัพอยู่ทางด้านล่างกับคนอามาเลกที่เชิงเขาบนภูเขานั้นโมเสสอาโรนและเฮอ อธิษฐานเผื่อนะครับการรบของโยชวาและทุกครั้งนะครับที่อธิษฐานที่ยกมือขึ้นโยชวาก็ประสบชัยชนะทุกครั้งที่ไม่ค่อยอธิษฐานเหนื่อยล้ามือลดลงโยชวาก็พ่ายแพ้สงครามเห็นไหมครับนั้นสำคัญมากที่จะมีทีมอธิษฐานเป็นทีม backup การรับใช้ของผู้นำการอธิษฐานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สมาชิกจะมอบให้กับผู้นำของเขาผู้นำทุกคนต้องการคำอธิษฐานเผื่อของสมาชิก พี่น้องครับถ้ามารซาตานมันยังไม่ยอมหยุดทำงานตลอด24ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นคริสเตียนทุกคนก็ไม่ควรจะหยุดอธิษฐานเผื่อผู้นำของท่านพี่เลี้ยงของท่านหัวหน้าแคร์ของท่าน ศิษยาภิบาลของท่านและศิษยาภิบาลอาวุโสของท่านเอเมนไหมครับนั่นจะเป็นการเสริมกำลังทำให้ผู้นำมีกำลังในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นการรับใช้ที่ไม่ต้องลงทุนการอธิษฐานเป็นการรับใช้พระเจ้าที่ประหยัดที่สุดไม่ต้องลงทุนลงแรง ไม่ต้องเสียเวลาที่จะเดินทางไปที่ไหน แต่เป็นการรับใช้ที่ คุ้มค่าที่สุดมีพลังที่สุดและที่สำคัญคือทุกคนทำได้ไม่ใช่ทุกคนจะมีของประทานเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่ทุกคนจะมีของประทานถวายไม่ใช่ทุกคนจะมีของประทานทำสิ่งอื่นๆแต่คริสเตียนทุกคน สามารถที่จะอธิษฐานเผื่อผู้นำอธิษฐานเผื่องานรับใช้พระเจ้าได้ดังนั้นการอธิษฐานจึงเป็นการรับใช้ที่สมาชิกทุกคนในทุกคริสตจักรสามารถจะมีส่วนร่วมได้ถ้าท่านไม่มีงานรับใช้อื่นๆในคริสตจักรเลย ขอให้รับใช้ด้วยการอธิษฐานเผื่อผู้นำของท่านทุกวันอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าการอธิษฐานเป็นการทำสงครามฝ่ายวิญญาณนักอธิษฐานวิงวอนเป็นกุญแจสำคัญที่จะปกป้องผู้นำคริสตจักรท้องถิ่นและเป็นกุญแจสำคัญของการทำสงครามกับมารซาตานและขยายอาณาจักรของพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดช่วยเหลือให้สมาชิกทุกคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้มีภาระใจในการจะอธิษฐานแบบขั้นบันไดเดินขึ้นเผื่อพี่เลี้ยงของเขาเผื่อหัวหน้าแขกของเขาเผื่อศิษยาภิบาลของเขาและเผื่อศิษยาภิบาลอาวุโสของเขาขอพระเจ้าเคลื่อนใจผู้นำทุกคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จะอธิษฐานแบบขั้นบันไดเดินลงศิษยาภิบาลอาวุโสอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของเขาศิษยาภิบาลอธิษฐานเผื่อหัวหน้าแขกหัวหน้าแขกอธิษฐานเผื่อสมาชิกของเขาขอให้สมาชิกทุกๆคนในองค์กรคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ในครอบครัวคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราทั้งสมาชิกและทั้งผู้นำรับการปกคุมฝ่ายวิญญาณด้วยคำอธิษฐานเผื่อขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน